สวัสดีครับ โยกับผมกุ้ง ดั้มซิ่งครับ กับคลิปนี้ตามหลังรอยเขาว่า น้องไม้น้องไม้ ไปนู่นแหละที่เก่านู่นแหละ ไปที่เก่ากันแล้ว ฝนแล้งแล้ว ฝนตกหลายวันไม่ได้เล่น ไปวิ่งไอ้นู้นมั่งไอ้นี่มั่ง ทำไอ้นู้นมั่งไอ้นี่มั่ง นี่ฝนแล้งแล้วก็ไปกันต่อครับที่เก่านู่นแหละ หน้าวัดที่เก่า หน้าวัดที่เก่า ถมไหลทาง จากนี้ไม่มียูเทิร์นครับ เพราะเราถมไหลทาง ตามหลังไว้ ตามหลังไว้ กันนี้เปิดปั๊มแล้ว เปิดปั๊ม แล้วก็ทำนู่นทำนี่แล้ว เรามาแลกันว่าอีแรงกว่าเดิมไหม ก่อนๆ รถวิ่งไม่รอดครับ รอบนี้เปิดปั๊มมาเกลียว เรื่องว่าเปิดปั๊มมาเกลียว แรงไม่แรงก็เดี๋ยวคอยติดตามกันแลนะเดี๋ยว คอยแลแล้วออกตัวต่อเดี๋ยว ออกจากบ่อ ตอนนี้เรามาแกถึงตอนจอดแล้ว นี่น้ำตกอ่างทอง น้ำตกอ่างทอง เราแกถึงบ่อแล้วนะ บ่ออยู่ข้างหน้า ขวามือ ต้นก็เลี้ยวตั้งไว้ก่อน ก็เร่งไม่รู้ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วนะจ๊ะ มันเด็ดป่ายางจริงกันนี่ หลากดินเลย โอ้โห โอ้โห ไหนล่ะแมคโคร โอ้ แมคโครอยู่ตานู้น แมคโครไปอยู่ตานู้นได้แล้ว เลยได้ไม่ก้าวไปหลงนุ้ย ก้าวตามเลย ก้าวไปหาแมคโครเลย แต่ว่าล็อกเหล็กก็ทำแล้ว ปั๊มเปิดมาเกลียว แต่คนขับเหยี่ยวม่วงไหมวะ ครับ ตอนนี้รถไปอยู่ครับ ก้าวก่อนเลย เดินก้าวก่อนเลย อันนี้ แต่เดี๋ยวแมคโครตั้งโป่งปันให้กลับไปปัน ตอนนี้เรามาอยู่กับหมากไฟ สองยี สองยี หมากไฟสองละยี เราตอนนี้มันแดดมันตรงนะ หลบหลังนิดว่า ไอ้มากไฟร่องยีนี่ถ้าถามว่ากินน้ำมันไหม ก็มันกินนะน้ำมันหลอมใส่น้ำไม่ได้นอกจากหม้อน้ำมันก็กินตุกกัน น้ำมัน ถ้าไม่มีน้ำมันมันก็ไปไม่ได้ <laughs> รอเลอร์มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ตัว แกเรียร่อง ดวงหลังเนี่ยโตมารัน มาไปร่องยีนี่ เป็นเครื่องไม่รู้กันนี่ ปั๊มไม่แน่ใจว่าปั๊มไม่เลย แต่ปั๊มเดิมนี่ถ้าเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าเป็นปั๊ม เกตราเมื่อเก7โลครับไม่เข้าใจกัน แต่รถมัน โลดสักนิด หรอมัน เต้านี่ รถดุนนี้แล้วมันใหญ่ เสียดายไม่ขึ้นเนินนะ แต่เบอร์แบบนี้ไม่กล้าร้อยเลย อีแรกอันนี้ แต่ควัน ออกที่น้ำตาลเลย ควันน้ำออกน้ำตาล แรงร้อยแรงควันแล้วแรงไหนเปิดมาเดียว ตัน เออกลอง เปิดเลย จัดไปก่อน 2 ปีนู้นไปแล้ว2 ปีประกัน2 ปีเหมือนเดิม เอาได้เลย มานั่งอีกได้ไปกู ยัดไปเบิกรองไปเลย ผมก็ไปกู้นี่ น้องเบานะน้องเบาจังสารก่อนกันนี่น้องเบานะ ผมก็ไปกู้นี่ <laughs> สั่งได้ยัน ผมบอกไว้เลยว่าสั่งได้ผมก็ไปกู้กัน <laughs> ไปโยไปโย เนี่ยตีเด็ดจังตานนะครับที่เด็ดอูตานนานน กันนี้ กดเซ็ตมามัดนู้นประกันต้องปีไปเร็วเลือกปีเดียวเลยนู้นประกันต้องปีไปน้ำ
ฮะ อ๋อเออเลือดเองนะ
เลือกปีอย่างเดียวเลย ถ้าไม่ต่อรัวช่วยว่าแต่ว่านะ แต่พอต่อรัวมันก็เต็มมันนี่ต้องใช้หมวกนู้นเลยหมวกไอ้ บางกล้องอ่ะน่ะนี่
หมวกกระบอกกันนะหมวกสองเจ็ดนะ
เออเออ
หมวกยาวนะ
มันช่วยเลย เปิมเตอร์โบไปสักหน่อยนี่หน่อยเลยรถ เนอะ
สุดตานู่นนะวะ
เดี๋ยวก็งูยับอีโบกันเดี๋ยว
ไอ้ยะ
ก็รถยับอีโบยับอีโบต่อเรา
นะ เอาดักที่เดียว
<laughs> ไปตั้มโตได้แล้ว
หลายวันแล้ว
เออ รถเก่งจังหวะกล้องใจดูรถเก่ง เดินไปเลยแล้ว <laughs> โอ้ไปไหนไปไหนรถเก่งรถเก่ง โอ้กี่โป่งแล้วเนาะ ตัวกระโปรงร่องยีนี่โอ้ ดังเอ็กดังเอ็กกันเลย ออกไม่รอดครับออกไม่รอดโอ้ยออกไม่รอดเกียร์ไหนอะ โอ้ออกไม่รอดออกไม่รอด เปิดมาเกลียวเลยออกไม่รอด ได้ดุนบุ้ง <laughs> โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม <coughs> สวัสดีครับ อาเกลียวอย่างออกไม่รอดนะ